สำหรับนาคเส้นนี้ FC บอกว่าใส่แค่หนเดียวใช่ไหมครับ
ครับ
ใส่ตอนไหน
ใส่ตอนบวช
หลังจากนั้นมีใครยืมไปใส่ต่อไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีก็เอามาขายเลยครับประมาณกี่ปีแล้วเส้นนี้
ครับ ตั้งแต่ปี54ครับ
ซื้อมาประมาณกี่หมื่นรู้ไหม
220,000ครับ
ซื้อมา220,000ปี
ใช่ครับ
54ก็ประมาณ54ใช่ป่ะ
ครับ
ประมาณ15 ปีเฮ้ย 14 ปีครับซื้อมา
15 ปี
220,000ครับประมาณ14 ปีนะครับเดี๋ยวเราไปดูเลยว่าราคาประเมินอยู่ที่เท่าไหร่ก่อนอื่นขอเช็คเปอร์เซ็นต์สักหน่อยครับว่าเปอร์เซ็นต์เส้นนี้อยู่ที่เท่าไหร่เป็นเส้นที่สวยมากๆครับสำหรับหน้าเส้นนี้แล้วก็ใหม่มากครับเดี๋ยวขอเวลาเช็คเปอร์เซ็นต์และประเมินสักหน่อยนะครับเส้นนี้เราไปเช็คเปอร์เซ็นต์มาเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ที่37 38นะครับเราจะประเมินที่38เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันเลยว่า FC จะขายหรือเปล่าครับสำหรับหน้าเส้นนี้ประเมินมาเรียบร้อยครับในราคา 430,521 บาทหลอมไหม
ไม่ถึงกันครับ
หลอมครับ
โอเคครับถ้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นคุณเอาราคานี้ไปเลยครับแต่ถ้ามันต่ำลงหรือว่าได้น้อยกว่านี้ผมการันตีราคานี้ให้คุณเลย 430,521 บาท แต่ถ้าขึ้นมา 1% คุณจะได้เพิ่มประมาณ 5,000 บาทเลยทีเดียวนะครับโอเคเราไปลุ้นพร้อมครับว่าจะได้เพิ่มหรือไม่เพิ่มแต่ผมคิดว่าเพิ่มแน่นอนเราไปลุ้นดีกว่าว่ามันจะถึง 40% หรือเปล่าไปดูน้ำหนักและหลอมพร้อมกันเลยครับขอบคุณ FC ท่านนี้ที่ยอมให้ทำคอนเทนต์ขอเวลาชั่งน้ำหนักและหลอมกันหน่อยนะครับบอกว่าไม่อยากออกหน้าเขินกล้องครับเขาไม่ได้มีติดอะไรนะครับมันเป็นของเขาเขาซื้อมาใส่งานบวชแค่ครั้งเดียวปี 2554 นะครับเดี๋ยวเราไปดูเลยว่าซื้อมา 220,000 14 ปีผ่านไปหลอมขายจะได้เท่าไหร่ไปกันเลยครับ สำหรับนาคเส้นนี้นะครับถือว่าเป็นเส้นที่2ที่ใหญ่นะครับเส้นแรกผมหลอมไป30 บาทนะครับสำหรับเส้นนี้22 บาทเดี๋ยวเรามาดูชัดอีกทีก่อนที่เราจะหลอมนะครับคนหลอมก็เสียดายแต่จำเป็นต้องใช้ก็ต้องหลอมสิครับเดี๋ยวเราไปดูเลยว่าหลอมแล้วจะขึ้นมา 39% หรือเปล่านะครับไม่เคยให้ใครยืมเลยนะ
ไม่เคย
ถ้ามีคนยืมอาจจะมาไม่ครบ <laughs> โอเคไปหลอมกันเลยครับ เรามาทำความรู้จักกับนาคนะครับสำหรับนาคแบบนี้ไม่มีแร่ธรรมชาตินะครับเกิดจากการนำทองแดงมาผสมกับทองแล้วก็มีเงินเล็กน้อยให้เกิดเป็นแร่นาคนะครับส่วนที่เราซื้อทองที่ผสมอยู่ในนี้นะครับถ้าเช็คแล้วมีทองผสมอยู่เยอะก็ได้ราคาดีนะครับแต่ถ้ามีทองผสมอยู่น้อยก็ได้ราคาไม่ดีนะครับส่วนมากตีตาที่40นะครับที่เจอบ่อยสุดคือ35ถึง38นะครับ39 40จะเจอน้อยครับแต่ก็มีบางเส้นถึง 41% ครับ 41% ก็มีนะครับแต่ก็บางเส้นก็อยู่ที่ 32 33 34 ก็มีครับเพราะฉะนั้นจะได้ราคาดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่ว่าทองของคุณมีผสมอยู่ในนี้มากน้อยขนาดไหนครับมันก็เป็นที่ร้านครับบางร้านตีตา40เช็คได้แค่35ก็มีนะครับเดี๋ยวเราไปรู้เลยว่า FC ท่านนี้จะได้เงินเพิ่มอีกสัก 5,000 หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราต้องไปลุ้นกันแบบยาวๆนะครับซื้อมาแค่ครั้งเดียวใส่แค่งานบวชโอเคขอบคุณมากครับ รอสักแป๊บคุณรอให้มันเซ็ตตัวหน่อย มีก็ โอเครอแป๊บ สำหรับหน้าแบบนี้นะครับมันก็จะเซ็ตตัวช้าสักหน่อยแต่ก็ไม่ช้ามากนะครับจะไวกว่าทองต่ำนะครับทำไมถึงไวกว่าทองต่ำเพราะว่ามันมีส่วนผสมอยู่แค่2ตัวทองกับทองแดงและก็เงินอีกเล็กน้อยนะครับแต่ถ้าเป็นทองต่ำที่มีส่วนผสมเงินกับทองแดงและก็ทองไล่เลี่ยกันนะครับมันจะเซ็ตตัวที่ช้ามากครับ ถ้าเป็นทองอย่างเดียวก็อ่อนครับถ้าเป็นทองแดงบริสุทธิ์ก็อ่อนครับถ้าเป็นเงินบริสุทธิ์ก็อ่อนครับแต่ถ้านำแร่3ตัวนี้มารวมกันเมื่อไหร่มันจะแข็งเป๊กเลยนะครับ เซ็ตตัวดีแล้วเราก็ออกเลยนะครับโอ้โหแข็งเกินโม้นานไปหน่อยครับโม้นานไปนิดนึงครับแต่ยังไงจะไม่หลอมใหม่นะครับยังไงจะไม่หลอมใหม่นะครับโม้ไปหน่อยครับโม้เยอะก็งี้เลยครับแข็งเป๊กเลยครับ แข็งเป๊กเลยน่ากลัวเราต้องทำลายเบ้านะครับแงะไม่ออกครับ โอ้โหเรียบร้อยออกแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูเลยว่าเป็นยังไงครับ สำหรับนาคแบบนี้เราไม่สามารถจุ่มกรดไนตริกได้นะครับมันจะทำให้น้ำหนักนาคหายครับเพราะว่ามันมีทองผสมอยู่ประมาณ 40% กรดมันจะกัดเล็กน้อยนะครับเราจุ่มแค่น้ำเปล่าก็พอนะครับสำหรับนาคครับ เราจะไปกันแบบไวๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูเลยว่าเป็นยังไง สีแบบนี้ขอจุ่มน้ำสะอาดอีกทีนะครับเพราะว่ามันยังร้อนอยู่ครับ เรามาดูสีไปพร้อมครับโอ้โหเหมือนทองแดงมากเลยครับเดาไม่ออกไปลุ้นพร้อมกันเลยครับราคาไปพร้อมครับจะได้ราคาดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่เปอร์เซ็นต์ทองที่ผสมอยู่ในหน้าเส้นนี้นะครับสำหรับหลอมแล้วเช็คได้ 49.36 มีเงินผสมอยู่ 5% มีทองแดงอยู่ 55% น้ำหนักหลังหลอมเหลือ 336.95 ได้กรัมละ 1,409 บาทยอดรวมทั้งหมดคือ 474,762 บาทหักผมแล้วเหลือ 441,529 บาท ถ้าไปที่ไหนแล้วไม่สบายใจ หรือรู้สึกว่าตัวเองโดนกดราคาเกินจริง สามารถเดินทางมาหาผมได้เลยนะครับเราตั้งอยู่ที่หมู่บ้านดอนคาหมู่ที่ 1 ตำบลดอนคาอำเภออูทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเดี๋ยวเราถาม FC ท่านนี้หน่อยครับ ราคาที่ได้พอใจไหมครับ
พอใจครับ
โอเค ขอบคุณมากครับ เราไม่ต้องคุยกันต่อเรื่องนั้นนะ <laughs> โอเค สวัสดีครับ เดี๋ยวร้านทัยมาวินจะหยุดทุกวันหวยออกนะครับ